กลุ่มสมุนไพรลูกประคบกิจสำราญ กลุ่มสมุนไพรลูกประคบกิจสำราญได้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปไทยเพื่อสู้ภัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม
นางกิจสำราญสงวนรัตน์ค่ะ เป็นอสม.ประจำหมู่บ้าน บ้านเหล่าพ่อหา เรามาจับกลุ่มกันทำเป็นผลิตภัณฑ์ลูกประคบ แล้วก็มีน้ำมันนวด แล้วก็น้ำมันหม่องเพื่อไว้ใช้ในชุมชนของเรา แล้วก็รพสต.มีหน่วยงานพช.ที่ โกสุมเนาะ อำเภอเราเนาะ แล้วก็มาให้คำแนะนำว่าถ้าเราทำเป็นกิจจลักษณะ เราก็จะได้มีวิสาหกิจชุมชน เพื่อจะได้สมุนไพรของเรามาใช้ในชุมชนของเรา แล้วก็จะมีใช้ทุกครัวเรือน แล้วก็รู้จักสมุนไพรทุกครัวเรือนด้วยค่ะ คือหนึ่งเราบ่ต้องได้ไปซื้อแหมค่ะ เราปลูกเองแล้วก็ผลิตเอง แล้วก็คุณภาพก็ดีค่ะ คุณภาพก็ดีเพราะว่าการที่เรามาเฮ็ดสมุนไพรเฮ็ดลูกประคบเฮ็ดยาหม่องเฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำมันนวดจังซี้เราสิใช้สมุนไพรสด แล้วในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนี่สิมีอยู่ทุกพื้นที่หาง่ายค่ะ ในชุมชนสิมีอยู่ทุกชุมชนไหมค่ะ มันมีโครงการเพื่อดูแลผู้สูงอายุ ให้เอาสมุนไพรในชุมชนของเรามาทำลูกประคบเพื่อได้ดูแลผู้ป่วยเรื้อรังค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเฮาเนาะก็มี ลูกประคบ มีน้ำมันนวด มี ยาหม่องเพื่อไว้เอาไว้ ใส่สรรพคุณก็คือแก้ปวดเมื่อย แก้เมื่อยล้าเขาเจ้าไปทำงานนำหมู่บ้านเฮาเขาเจ้าก็ซื้อไปใช้เวลาเขาเจ้าปวดเมื่อยมา แล้วเวลาเขาเจ้ามีโอท็อปมีหยังจั่งซี้จั่งงานเข้าคุณลานจั่งซี้ ทางอบต.เขาเจ้าก็มาให้เฮาเข้าไปร่วมกิจกรรมนำเพิ่นค่ะ เพิ่นก็มาให้เฮาไป เข้าไปในกลุ่มของเพิ่นในกลุ่มของอบต.เพื่อว่าเฮาสิได้ไปแนะนำส่งเสริมแล้วก็ไปดูแลผู้ป่วยที่อยู่หั้นแล้วเฮาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเฮาเพื่อจำหน่ายนำเพื่อก็ดูแล ส่งเสริมให้เพิ่นพร้อมไหมค่ะจั่งโควิดจั่งซี้เพิ่นมีผู้ป่วยอยู่ ศูนย์พักคอยของอบต.จั่งซี้เราก็ได้ไปดูแลเพิ่นในเรื่องของ ลูกประคบ นี่เราก็ไปนึ่งไปให้เพิ่นห่มเพิ่นหยังสูดหายใจเข้าเพื่อได้ดูแลเพิ่นคือกันค่ะ ประโยชน์ของการเข้าร่วมโครงการวิสาหกิจชุมชนเนาะค่ะก็ได้ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์ของตลาดแล้วก็เฮาก็สิได้พัฒนาศักยภาพที่เฮาเฮ็ดสมุนไพรหลายๆตัวขึ้นมาเนาะค่ะว่าตัวใดสิตอบโจทย์ทาง วิสาหกิจชุมชนแล้วก็ เฮาก็ได้เรียนรู้โดยการที่เพิ่น พาพัฒนาให้ดูแลผู้ป่วยโควิดนำค่ะ แล้วก็ ส่งเสริมว่าผู้ใดที่เป็นโควิดหรือว่า ติดเชื้อติดหยังมาเฮาก็ไปดูแลเพิ่นได้ในชุมชนเฮาค่ะ
กลุ่มสมุนไพรลูกประคบกิจสำราญ เข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ไทย เพื่อสู้ภัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สมาชิกกลุ่มได้นำองค์ความรู้ที่ได้ มาพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นสมุนไพรดับกลิ่นในรถยนต์ของกลุ่มสมุนไพรลูกประคบกิจสำราญ